กะเพราใบม่วง ยอดม่วงมันจะมีกลิ่นแรงๆเนี่ยค่ะ หอม หอมกว่าสีเขียวเนาะ สีเขียวก็จะเขียวสวยเลยแหละ ใบสวย เดี๋ยวเอาไปเป็นต้นเลยค่ะ ไปเด็ดอยู่ในครัวเนาะ พอแล้วค่ะ อ่า กลับมาจากเก็บใบกะเพราน้ำเดือดแล้วค่ะ เดี๋ยวมีจะเปลี่ยนครัวอีสานเป็นครัวฝรั่งจากมื้อเนาะค่ะเนาะ ผัดสปาเกตตี้ผัดขี้เมา เดี๋ยวไปลวกเส้นกันค่ะ ใส่ใส่เกลือนิดนึงค่ะ เด็ดใบกะเพราค่ะ มันจะใส่มะเขือเทศสองลูก พริกสด เดี๋ยวเอาไปโขลกกับกระเทียมค่ะ อันนี้ก็จะใช้หมูแพ็คจากโลตัส หมูสไลด์ใส่กุ้งค่ะปรุงรสด้วยผงรสดี น้ำตาล ผงชูรสค่ะ ซอสหนึ่ง ซอสฝาเขียว เพิ่มไฟค่ะ เพิ่มไฟแรงขึ้นหน่อยเอาเส้นลงค่ะผัดให้เข้าเครื่องแล้วก็แห้งๆใส่ผักใส่ซอสอีกนิดนึงผัดให้แห้งใส่กะเพราค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้กะสิพามากินผัดสปาเกตตี้ผัดขี้เมานะคะ เฮ็ดเรียบร้อยแล้วก็ <coughs> วิธีเฮ็ดก็คร่าวๆนะคะ เพราะว่าเพิ่งเคยเฮ็ดครั้งแรก แต่ว่าซิมรสชาติออกมานี่คือผัดขี้เมาเป๊ะเลย เผ็ดเค็มนัว กินกับผักสดๆนะคะมื้อนี้ ฮ่องเต้น้อย แล้วก็สลัดนะคะ ก็จะมีน้ำซุป น้ำต้มยำกุ้งค่ะ สลัดคอสนิดหน่อย เพราะว่าปลูกไว้ในสวนนั้น แต่ยังบ่ทันได้ใหญ่พอกินนะคะ มื้อนี้เอามาซิมก่อน ไปเริ่มกินกันเลยค่ะ ครั้งแรกก็ใช้ได้อยู่นะ สูตรที่ใช้เฮ็ดผัดมาม่าผัดขี้เมาแบบแห้งนะคะ ก็คือถ้าสิเฮ็ดให้แห้งก็คือผักที่เราจะใส่ลงไปนี่ เราล้างเสร็จแล้วเราให้สะเด็ดน้ำ ผัก ผักให้สะเด็ดน้ำนะคะ บ่ต้องไปแช่ผักในน้ำก่อนที่จะเอาลงผัดเนาะ แล้วก็เวลาเราผัดเราบ่ต้องหยอดน้ำซุป บ่ต้องใส่น้ำก็ผัดแห้งๆไปเลยค่ะ อืม รสชาติเข้มข้น อืม แซ่บ โอ้ย ผัดแซ่บกว่าผัดมาม่าอีกค่ะ อันนี้หมูสไลด์ค่ะ แต่เอามาผัด อืม กินผักกวางตุ้งฮ่องเต้บ้างค่ะ อืม อืม แซ่บ โอ้ย รสชาติ ปรุงแบบครั้งเดียวแล้วเลยค่ะเนี่ย บ่ได้เพิ่มหยังอีก มาเด้อค่ะ มาเด้อ แซ่บแซ่บ อืม แซ่บ โอ๊ย ติดใจแล้วค่ะบัด แต่กี้เคยผัดกินแต่มาม่าเนาะ อันนี้แซ่บกว่าผัดมาม่าอีกค่ะ อืม หมดเลย อื้อหือ เบิด เบิดจานเลยค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็พบกันเพียงส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ ก็ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชม มื้อนี้ก็พามากินสปาเกตตี้ครั้งแรกลองผัดเบิ่ง โดยใช้สูตรผัดมาม่าผัดขี้เมาเนาะค่ะ ที่เอาไว้เฮ็ดคร่าวๆให้เบิ่ง ถ้า อ่า อยากเบิ่งคลิปละเอียดก็ไปเบิ่งในคลิปผัดมาม่าที่เอาไว้เคยเฮ็ดก่อนหน้านี้เนาะค่ะเนาะ ไว้มาเจอกันคลิปต่อไป สำหรับมื้อนี้ขอบคุณ สวัสดีค่ะ